คิดว่าตัวเองผ่านมาทุก phase แล้วนะ มีตั้งแต่เหนื่อยเหนื่อยระดับแบบเหนื่อยจังวันนี้
อืม
ไปจนถึงเหนื่อยแบบทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน ไปจนถึงเหนื่อยระดับแบบ คูตัวอยู่มุมห้องแล้วแบบไม่เอาแล้วได้หรือเปล่า และไปจนถึงความรู้สึกอยากตาย
อืม โอ
อ๋อใช่ฉันแตะ
้
part นั้นหลายครั้งละ
โอเค
เป็น part แบบ เฮ้ยทำไมฉันถึงต้องแบกรับขนาดนี้นะอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่า คิดว่าใน moment นั้นของแต่ละคนน่ะ มันจะมีความเข้มข้นและการฉุดรั้งไว้ไม่เท่ากัน
อืม
ของเราอะทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าโหถ้าตายนะไม่ต้องทำอะไรแบบนี้เลยอะไรเงี้ย โหมดความรับผิดชอบจะขึ้นมาแล้วบอกว่าใช้ชอบโหมดความรับผิดชอบไม่ถูกขออนุญาต cancel คำพูดตัวเองโหมดความรักมันขึ้นมาแล้วบอกว่าถ้าเกิดฉันตายแล้วใครดูแม่ ฉันแค่ไม่อยากให้เขาอยู่ในสภาพนี้โดยไม่มีใครดู มันมักจะเกิดจากการเหนื่อยล้าสะสมมาเรื่อยๆ แล้วเจอบางเหตุการณ์ที่รู้สึกว่า เหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่มันดีดพึ่งแล้วแบบมันเหนื่อย มันโดนคำพูดคนรอบข้าง หรือแบบวันนี้แม่ดื้อจังเลยดื้อเกินเลเวลที่จะรับได้มันก็จะดีดผึงออกมา
อืม